เหตุการณ์นี้ฮะเจอตัวแล้วหนีไม่ทันครับผัวทะเลาะกับเมียทะเลาะเรื่องอะไรทำไมลูกไม่ไปโรงเรียน
อืม
เมื่อวานวันหยุดนี่ทะเลาะเรื่องลูกไม่ไปโรงเรียนฮะหลังจากนั้นคว้าปังตอฮะสับเข้าไปที่หัวเมีย
อ้าว อ้าว
เมียหัวแตกเลือดอาบเลยมีแผลตรงจุดนี้ฮะกุมหัวเอาไว้หลังจากที่เมียกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่คุยกับนักข่าวอยู่ผัวไปจุดไฟเผาบ้านครับ
โอ้ ค่ะ อ้าว
คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งมันจะอลหม่านวุ่นวายกันไปหมดแล้วนะฮะเนี่ยก่อนจะคุมตัวออกมานั่งริมถนนเนี่ยครับ
เออ ค่ะ
เมื่อวานช่วงเย็นๆครับที่สมุทรปราการเกิดเหตุอลหม่านวุ่นวายบริเวณบ้านเพิงพักอยู่ริมถนนตรงจุดนี้ตำรวจบ้านคลองสวนที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการรับแจ้งเหตุมีคนถูกทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้พันผ้าพันแผลที่หัวแล้วเรียบร้อยและมีบ้านกำลังจะถูกเผาฮะต้องรีบไปห้ามกันวุ่นเลย ริมถนนสายคลองสวนบ้านล่างตำบลนาเกลือนางอัญชลีอายุ50ปีครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเลือดอาบโดยเฉพาะบริเวณ เหนือหูข้างซ้าย ถูกของมีคมบาดเป็นแผลยาวประมาณ 4-5 เซนและนี่คือต้นตอของบาดแผลครับเมื่อกี้นี้มีดปังตออันเบ้อเริ่มเลย
ค่ะ
เธอบอกว่าผัวคว้าปังตอมาสับเข้ามาที่ข้างหูฝั่งซ้ายของเธอเนี่ยมือกุมเลือดอาบก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาช่วยปฐมพยาบาลเธอบอกว่าผัวเธอชื่อนายไพฑูรย์อายุ 43 มีอาชีพเป็นช่างแอร์เอาปังตอมาฟันเข้าที่หัวเพราะผัวเมา
อืม
บวกกับทะเลาะกับเธอทะเลาะเรื่องอะไรอะพี่เรื่องที่ว่าลูกฉันไม่ไปโรงเรียนเอ้า
อ้าว
แล้วจะไปได้ยังไงพี่เมื่อวันวันหยุดก็นั่นไง
ก็ใช่ไงคือเป็นวันหยุดแล้วไปอีกทีจริงๆต้องไปวันพุธเพราะว่าวันนี้ก็หยุดพรุ่งนี้ก็หยุด
แต่ไม่รู้ว่าคือผัวฉันเขาเมาจนลืมวันหรือเปล่าเนี่ยหาเรื่องทะเลาะ
หลงวันแหละ เออ
และนอกจากนี้ขุดสารพัดเรื่องมาทะเลาะด้วยอยู่กินมานานเป็น10 ปีแล้วกับผู้ชายคนนี้มีลูกด้วยกัน1คนเวลาเมาทะเลาะกันทุกทีเลยแต่รอบล่าสุดเนี่ยรุนแรงเกินไปเลยถือมีดปังตอหลังจากที่ถูกผัวสับเสร็จแล้วเนี่ยถือออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านก่อนที่กู้ภัยกู้ชีพและตำรวจจะมาถึงฟังเธอเล่าเพิ่มเติมครับ
สองที
ฟันสองที
มันฟันหนูอ่ะ
มันเมาไหม
มันเมาแล้วมันฟันหนู
ทะเลาะอะไรกัน
ทะเลาะกัน
ทะเลาะเรื่อง
ทะเลาะเรื่องนิดหน่อยแล้วมันก็ฟันหนู
อะไรครับ เรื่องอะไรครับนิดหน่อย
เรื่องเถียงกัน ว่า ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนมาเถียงแล้วมาเถียงหนู
นี่ฮะเมื่อกี้ได้ฟังทันไหมตอนท้ายอ่ะตอนที่เธอกำลังพูดว่าเถียงกันเรื่องลูกไม่ไปโรงเรียนแล้วมีเสียงคนสวนขึ้นมาบอกนู่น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 เผาบ้านแล้วเพราะอะไรตาไพฑูรย์ฮะอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่นักข่าวกำลังคุยกับเมียที่บาดเจ็บอยู่ไปเผาบ้านเหมือนเพิงพักฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะไปเผาบ้านประชดอีกต่างหากรีบดับไฟกันวุ่นไปหมดฮะโชคดีว่าดับได้ทันอ่ะคุมตัวไพฑูรย์ออกมาคุยหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวยังเมาอยู่เลยครับจับใจความได้ว่าคือทะเลาะกับเมียมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ตบเมียตีเมียไปก็หลายครั้งและไอ้ที่ว่าเอาปังตอฟันหัวเมียอันนี้ไม่จริงจำได้ว่าใช้แค่ไม้หวดใส่เมียเท่านั้นเองที่เหลือจำอะไรไม่ได้ฮะไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปส่วนไอ้เรื่องที่ว่าทะเลาะเรื่องลูกไม่ไปโรงเรียนเนี่ยฟังจากปากลูกแล้วบอกว่าโรงเรียนให้หยุดหลายวัน
ค่ะ
เพิ่งจะมีสติละมั้งตอนนั้นลองฟังฮะ
เห็นว่า
ผมเมาผมไม่รู้ตัวบางทีว่าอะไรนะ
เมาไม่รู้ตัวเอาเห็นว่าทะเลาะเรื่องลูกไม่ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่มีผมรู้เข้าใจลูกผมอยู่
แล้ววันนี้เราเอาอะไรฟาดเอามีดไปฟาดฟันหัวเขาใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ผมว่าเป็นไม้อะผมเอาไม้ตีเขานะพี่ผมยังไม่ได้หยิบเลยนะ
จำได้ว่าใช้ไม้ไม่ได้ใช้มีดไม่ได้หยิบเลยนะเจ้าตัวบอกแบบนี้คุมตัวไปโรงพักสงบสติอารมณ์ เรื่องของผัวผัวเมียเมียคุณผู้ชมใจเย็นๆนะบางคนเริ่มคอมเมนต์มาแล้วอย่าเพิ่งแบ่งทีมฮะเพราะบางทีแล้วเดี๋ยวจบแบบเราอาจจะต้อง แหมรถทัวร์แทบจะหักหัวกลับไม่ทันเหมือนกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผัวเมียสุดท้ายแล้วเขาจะคุยเคลียร์กันได้ไหมคิดถึงลูกเอาไว้เยอะๆครับใจเย็นๆฮะ